ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความชื่นชมเป็นอย่างสูง ต่อคณะกรรมาธิการพาณิชย์และอุตสาหกรรม ที่ได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเข้าใจน้อยมาก แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งมีกรอบแนวคิดที่ทำให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็เห็นตัวอย่างที่นำไปสู่การปฏิบัติ หลายท่านที่ได้ฟังเป็นครั้งแรกอาจจะตกใจ ว่าถ้าเผื่อโลกเรายังขยับตัวแบบนี้ อีกไม่กี่ปีเนี่ยจะมีโลกอีกสองโลกก็ยังไม่พอใช้ ถ้าบริโภคมากๆอย่างสหรัฐอเมริกา มีโลกห้าโลกก็ยังไม่พอใช้อีก ภายในเวลาไม่อีกกี่สิบปี ผมเห็นว่าควรจะเผยแพร่ให้มากขึ้น ทั้งในแนวความคิดวิธีปฏิบัติ ตลอดจนเครื่องชี้วัด ผมไม่มีอะไรเสนอแนะ แต่อยากจะกล่าวเสริมในตอนท้ายว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะเสริมให้รายงานเนี่ยพูดถึงเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ก็คือ Sustainable Development Goal ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ แล้วทั้ง สิบเจ็ด ข้อเนี่ยจะผูกพันกันไปหมดเลย สมมติเราข้อสุดท้ายมาเป็นตัวหลักกันซะก่อน ต้องทำงานกันแบบภาคีเครือข่ายเป็น partnership เพื่อเรียนรู้ระดับโลก ระดับประเทศ ระดับชุมชน ลงไปถึงระดับครัวเรือน เรียนรู้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติสำหรับตัวอย่างประเทศไทยที่มาเน้นเรื่องเกษตรและอาหาร เน้นเรื่องพลังงาน เคมีชีวภาพ การแพทย์และท่องเที่ยว แล้วก็รูปแบบก็เรื่องการผลิต การบริโภค การใช้วัตถุ วัตถุดิบรอบสอง การจัดการของเสีย ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องการเกษตรและอาหาร เราจะมีการสูญเสียนะครับ ระหว่างผลิต แล้วก็มีมีการทิ้งขว้างระหว่างบริโภคก็คือ food loss food waste อาจจะขึ้นไปถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลายๆบริษัทเริ่มมาวิจัยจนกระทั่งเกิด zero food waste ถ้าผมจะยกตัวอย่างทั่วๆไป generic ก็คือยกตัวอย่างเช่น บริษัทที่ผลิตปลาทูน่า ในอดีตเศษกระดูกกระเดือกก็น้ำที่ใช้ในการชะล้างเนี่ยก็เสียหมด ตอนหลังสกัดมาหมดเลย กระดูกก็เอามาทำความสะอาด แล้วก็บดให้ละเอียดเล็กๆ เป็นแหล่งแคลเซียมเสริมอาหาร แล้วก็สำหรับส่วนที่คิดว่ามนุษย์ไม่ค่อยอยากบริโภค เช่นเนื้อสีสีแดงๆนะครับ หรือว่าสิ่งที่ชะล้างจากกระบวนการของเสีย ก็เอามาทำเป็น hydro extract แล้วก็ขณะเดียวกันมาทำเป็นอาหารสัตว์สลับไขมันเห็นไหมฮะก็สกัดออกมาจนกระทั่งไขมันมาทำเป็นแคปซูลทูน่าอย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันมันมันเพิ่มมูลค่าเป็นอย่างยิ่ง ทั้งหมดที่ผมพยายามยกตัวอย่างนี้ก็คืออยากจะชี้ให้เห็นว่า เฉพาะตัวอย่างอันนี้ จะเป็นเรื่องของการผลิตการบริโภคการใช้วัตถุดิบรอบสองการจัดการของเสียเนี่ย มันอยู่ภายใต้ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่สิบสอง การบริโภคและการผลิต ที่มีเหตุผล ใช้เท่าไหร่ผลิตเท่านั้น อย่าให้สูญเสีย ลด loss และ waste ถ้ามี loss และ waste ก็เอามาใช้ให้หมด ผมไม่ทราบว่า เรื่องนี้อยากจะเพิ่มได้ไหมจะได้เห็นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน ในการที่ เราทำเรื่องนี้มันก็จะมีผลกระทบไปสู่ เอส ดี จี คือเป้าหมายที่ยั่งยืนข้อสิบสามอีกเห็นไหมครับ ก็คือเรื่อง คาร์บอนฟุตพรินท์ ภูมิอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะถ้าเผื่ออุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยใช้น้ำก็เกิดความสมดุลของน้ำใช้ไฟฟ้าในการผลิตก็เกิดความสมดุลของการผลิตไม่มีการสูญเสียไม่มีขยะอีก มันก็จะนำไปสู่ การลดความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ลดมลพิษมลภาวะของน้ำ และก็อื่นๆอีกนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญ อย่างที่ ดรเจนที่ท่านได้บรรยายก็พูดถึงดาวโจนส์ Sustainable Index จริงๆมันมี Index อื่นๆอีกเช่น Global Compact Index อยากจะเห็นว่าการวัดการทำงานของบริษัทต่างๆเนี่ย มีตัวชี้วัด Index แล้วก็ติดตามเป็นประจำทุกปีส่งเสริมให้แข่งขัน เพื่อที่จะมีแชมป์ของประเทศไทยไปแข่งกับนานาชาติได้ ว่าเราเนี่ยให้ความใส่ใจกับการ พัฒนาที่ยั่งยืน ครับ ผมก็ กล่าวเพื่อชื่นชมแล้วก็เสนอแนะว่าเป็นไปได้ไหมเขียนแถมท้ายอีกนิดนึง ว่ากิจกรรมเหล่านี้ถ้าเผื่อทำดีๆเนี่ยจะนำไปสู่ ความร่วมมือ ระหว่างประเทศและนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ขอบคุณมากครับ